โอเคครับผมยินดีต้อนรับนะครับสู่การวิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ นะครับพฤษภาสองห้าหกแปดนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมเลยนะครับโค้ชเจสันในอาร์มี่นะครับ ดังนั้นนะครับเราเดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาแล้ว ดังนั้นกราฟรายเดือนนะครับจะหาจุดปิดนะครับอีก ห้า วันเนี่ยจะปิดในส่วนของแท่งเทียนรายเดือนไปที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่า weekly recap หรือว่าแนวโน้มของสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีแนวโน้มไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับเหมือนเดิมทุกการวิเคราะห์นะครับผมก็จะไม่มีในส่วนของสคริปต์ผมก็จะวิเคราะห์แบบสดๆเลยนะครับ ดังนั้นเราเห็นอะไรเราก็จะวิเคราะห์ไปตามในสิ่งที่เราเห็นนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับ การวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับ ทุกครั้งที่ผมจะวิเคราะห์เนี่ยนะครับผมก็จะเริ่มที่ในส่วนของ time frame รายสัปดาห์ทุกๆ ครั้งนะอ่ะกราฟตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หรือกราฟทองคำนะครับอ่ะเห็นได้ชัดเจนไหมครับว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นในส่วนของ bullish strong move นะครับ ซึ่งเป็นแท่งเทียนที่เป็นปิดบนด้วยนะครับ สีขาวเจอกับสีเขียวนะ เผื่อบางคนสับสนว่าสีขาวเนี่ยสรุปแล้วเป็นแท่งสีอะไรนะครับ ตามเดิมของมัน มันคือแท่งสีเขียวนะครับ ดังนั้นนะครับในส่วนของ weekly time frame เนี่ย ในสิ่งที่เราน่าจะทราบกันดีก็คือในส่วนของ bullish order flow และในส่วนของ institutional sponsorship ก็คือหลักสถาบันทางการเงินเนี่ยเขายัง support ไปใน way ไหน ซึ่งใน way ที่เรากำลังจะพูดถึงก็ต่อไปนี้คือในส่วนของ bullish นะครับ bullish ก็คือในกราฟตอนนี้อยู่ในส่วนของแนวโน้มฝั่งขาขึ้นนะครับ ก็แน่นอนแหละว่า <coughs> เราอยู่ในส่วนของ bullish order flow ทิศทางของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ทองคำตอนนี้นะครับ อยู่ในส่วนของฝั่งขาขึ้นแน่นอน และเราไปดูอีกทีนึงครับว่าเรามีอะไรไหมที่เป็นในส่วนของ way ที่ support ราคาอ่ะสิ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือในส่วนของอะไรครับ bullish weekly เอฟ วี จี นะครับ ที่ยังสนับสนุนราคาเพื่อที่จะให้ขึ้นต่อนะครับ และในส่วนของ draw on liquidity แหละครับ จะเป็นในส่วนของ low resistance liquidity run ตรงนี้ครับผม ดังนั้นผมจะเขียนตรงนี้ไว้ปั๊บปั๊บอ่ะในส่วนของ swing high พวกนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของแนวโน้มที่เป็นในส่วนของ liquidity target ที่กราฟมีแนวโน้มที่จะไปหานะครับ และในส่วนของ Swing High สูงสุดตรงนี้นะครับ เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ liquidity ธรรมดา แต่เขายังเป็นในส่วนของ buy side liquidity หรือ all time high ด้วยนะครับ อ่ะ ดังนั้นนะครับ เรามีในส่วนของ all time high ที่เป็นในส่วนของ liquidity target ดังนั้นผมมองว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้นะครับกำลังจะเปิดขึ้นก็คือวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย ที่กำลังจะมาถึงนะครับ มีโอกาสที่จะไปแตะในส่วนของ สามสี่ สามหก ได้อีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าสมมติว่าเรามีvolume นะครับดือคือปกติแล้วท้ายเดือนเนี่ย มันไม่ค่อยมีvolume แรงอะไรรุนแรงอะไรขนาดนั้น แต่ช่วงนี้มาค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นในส่วนของ all time high ผมมองว่าอาจจะใช้เวลาสัปดาห์หน้าถึง สอง สัปดาห์นะครับ มันจะมีแนวโน้มอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะอะไรถึงมั่นใจขนาดนั้นนะครับ เพราะในส่วนของมุมมองส่วนตัวของผมก็คือ ราคาตอนนี้สามารถปิดเหนือกว่าในส่วนของ down close candles ตรงนี้ไปได้ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เขาจะ act as เป็นในส่วนของอะไรครับ weekly order block ไปเลยนะครับ ซึ่งเป็น order block ที่มีนัยสำคัญตรงที่ว่าเป็น order block ที่ลงมาอะไรครับ ลงมา sweep ในส่วนของ liquidity ตรงนี้ก่อน ในส่วนของ weak low นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ดันราคาผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของ high probability order block ดังนั้นผมมองว่าราคานะครับ เปิดตลาดมาเนี่ย อาจจะลงมา retest ในส่วนของ weekly order block แล้วก็ค่อยขึ้นต่อไปในส่วนของ draw on liquidity ตรงนี้ของเรานะครับ ในส่วนของ weekly ผมน่าจะมีในส่วนของมุมมองประมาณนี้นะครับ ก็คือในส่วนของ draw on liquidity หรือ target และในส่วนของ narrative ก็คือว่าเรามีในส่วนของ weekly order block แล้วก็ในส่วนของ bullish weekly เอ เอฟ วี จี ตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับผมนะครับยังมองในส่วนของแนวโน้มฝั่งขาขึ้นก็ต่อเมื่อนะครับ ตราบใดที่เขายังไม่หลุดในส่วนของ low ตรงนี้ไปได้นะครับ ยังไงผมก็มองว่าเขายังอยู่ในส่วนของ bullish order flow หรือในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับ และตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ strong low ที่ผม mark เอาไว้ตรงนี้นะครับ เป็น low ที่เป็นเสาหลักเลยแล้วกันนะครับ ที่มีแนวโน้มที่จะรับราคาไว้นะครับอ่ะดังนั้นผมมองว่าเขาน่าจะลงไม่ลึกจนถึง strong low อะไรขนาดนั้นนะครับ อย่างน้อยก็คงเป็นในส่วนของแนวรับตรงนี้ โอเคไหมครับ ขี้ร้ายสุดก็น่าจะลงมาถึงแนวรับตรงนี้ แล้วก็ลงมา test ในส่วนของ weekly เอ เอฟ วี จี ของเราอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะไป continue ในส่วนของ high time frame order flow นะครับ อ่ะ ไปดูในส่วนของ daily กันนะครับ ย้ำดีๆนะครับ การวิเคราะห์กราฟของผมเนี่ย เวลาผมจะดูแนวโน้มภาพรวมใหญ่ๆ เนี่ย ผมจะดูแค่พวก time frame ใหญ่ๆ ซึ่งเป็น time frame ที่สถาบันการเงินเขาใช้กันอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ time frame รายวันจนถึงรายเดือน แค่ สาม time frame นี้เท่านั้น ไม่มีคำว่ารายชั่วโมงหรือรายนาทีอยู่ในหัวผมเลยนะครับ เวลาผมจะวิเคราะห์แนวโน้มระยะยาวนะฮะอืม อ่ะ เราไปดูอีกทีว่ามีอะไรไหม เห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ย บางคนมองว่า อ้าว ตรงนี้เป็น CHoCH หรือ change of character แล้ว sell ความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น เราต้องดูในส่วนของ time frame ใหญ่ๆ เป็น narrative ด้วย time frame ใหญ่ไม่ได้เป็นการ change the state in delivery หรือ change of character แต่เป็นเพียงแค่มาเอาในส่วนของ liquidity นะครับ หรือบริเวณโซนตรงนี้เป็นในส่วนของ induce ราคาเพื่อที่จะได้ขึ้นต่อเท่านั้น เป็นการสะสมแรงเพื่อจะให้ขึ้นต่อ โอเคไหมครับ ดังนั้นนะครับเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของ time frame รายวันเนี่ยมีอะไรให้เราสนใจไหม และมีในส่วนของ narrative ให้เราเล่นแล้วหรือยังนะครับหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็คือในส่วนของ institutional sponsorship ก็คือว่าราคาตอนนี้เขายัง support ราคาขึ้นไปขึ้นไปคำว่าราคา support ราคาขึ้นไปในหน้าที่นี้คือในส่วนของ เอฟ วี จี ที่ยังรับราคาไว้ได้อยู่นะครับเขายังผลักดันราคาเขายังรับราคาเพื่อที่จะได้ขึ้นไปหาในส่วนของพวก buy side liquidity pool บริเวณในแถวนี้ได้นะครับ และอีกหนึ่งก็คือ ราคาแท่งเทียนวันศุกร์นะครับสามารถปิดเหนือกว่าแท่งเทียนวันพฤหัสได้ ซึ่งแท่งเทียนวันพฤหัสเนี่ยเป็นในส่วนของ order block พอดีนะครับ ดังนั้นนะครับก็เห็นไหมเรายัง sponsorship กันหลายอย่างมากๆเลย และผมจะเป็นการยืนยันในส่วนของ bullish order flow แบบเต็มร้อยแบบเต็มเหนียวเต็มเม็ดได้เลยก็คือก็ต่อเมื่อเขาสามารถนะครับปิดต่ำกว่าในส่วนปิดเหนือกว่าในส่วนของ daily บี พี อาร์ ของผมตรงนี้ได้ ดังนั้นนะครับในส่วนของ context หรือบริบทของเราในส่วนของ เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี เนี่ยนะครับผมมองว่ากราฟต้องสามารถปิดเหนือกว่า daily บี พี อาร์ ของเราได้ และอาจจะสร้างในส่วนของ เอฟ วี จี อันใหม่ หรือถ้าไม่สร้างก็ลงมา retest ในส่วนของ daily บี พี อาร์ นะครับ แล้วก็นะครับ retest กลับไปในส่วนของ continue ของ time frame ใหญ่ของมันนะครับ หรือถ้าสมมติว่าเขาลงลึกจนไปแบบลึกจริงๆนะนะครับ เช่นแบบว่าวันจันทร์เนี่ยไม่มีข่าวนะครับ อาจจะลงมาหาในส่วนของ daily order block นะครับ ประมาณนี้ อาจจะลงมาหาในส่วนของ daily order block สร้างในส่วนของ weak low แล้วเราก็รอในเกิดในส่วนของ manipulation นะครับ เป็นการ induce ราคาอีกรอบหนึ่งเพื่อสะสมแรงเพื่อที่ได้ให้ขึ้นต่อนะครับ หรือดีไม่ดีเนี่ยจะลงมาหาในส่วนของ swing low ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อะไรอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะนะฮะอ่ะดังนั้นนะครับ ส่วนตัวในส่วนของสัปดาห์หน้า ผมมองในส่วนของ bullish order flow เท่านั้นนะครับ ดังนั้นประมาณนี้ละกันนะครับ ในส่วนของ เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย setup ที่ดีที่สุดที่ผมมองก็คือของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือวันพฤหัส เป็นราคาที่ลงมา retest ในส่วนของ daily เอฟ วี จี แล้วก็ขึ้นไปเลยเห็นไหมนะครับ เกือบประมาณ เจ็ดพัน จุดนะครับ ดังนั้นเนี่ย เทรด setup แบบสวยๆแบบ perfect perfect เนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเฉพาะต้นคาบต้นสัปดาห์เท่านั้นนะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไปเกิดประมาณกลางๆสัปดาห์หรือท้ายๆสัปดาห์ก็มี ดังนั้นใจเย็นๆ รอให้กราฟเขาเฉลยกันอีกรอบนึงก่อนนะครับ แล้วเราค่อยหาจุดวิเคราะห์หรือเข้าออเดอร์กันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะในส่วนของ เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี ผมก็มองน่าจะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะนะครับ ถ้าสมมติว่าในสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันมีในเรื่องของคำถามว่าตรงนู้นตรงนี้คืออะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงไปในช่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปตอบให้ ดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของอาสินทรัพย์อื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอจะฝากในส่วนของอาปฏิทินเศรษฐกิจจาก forex factory dot com นะครับว่าตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เนี่ยเรามีข่าวแฟ้มแดงไหมนะครับ เพราะผมจะดูแฟ้มแดงก็ต่อเมื่อวันนั้นเป็นในส่วนของวันที่มีในส่วนของ volume มีในส่วนของ condition market ที่น่าเทรด ดังนั้นวันจันทร์เป็นในส่วนของ Bank Holiday สำหรับ ยู เอส ดี ผมมองว่าวันนี้เป็นในส่วนของ Low Probability Condition Market ดังนั้นวันจันทร์ผมจะไม่เทรดเลย ผมมองว่าเป็นวันที่ตลาดปิดวันวันหนึ่งเลยนะ เพราะว่าวันนั้นเป็นอาจจะไม่ค่อยมีvolume กราฟอาจจะไม่ค่อยวิ่ง หรือบางครั้งมันอาจจะวิ่งแหละ แต่เราจำเป็นต้องระวังด้วย โอเคไหมครับ ดังนั้นวันจันทร์ผมไม่เทรด วันอังคารก็ไม่มีข่าวเกี่ยวกับ ยู เอส ดี ดังนั้นก็มีโอกาสที่กราฟจะเป็นในส่วนของ low probability condition market และวันพุธจนถึงวันศุกร์มีข่าวที่เกี่ยวกับ ยู เอส ดี ซึ่งเป็นแฟ้มแดงด้วย ดังนั้นตั้งแต่วันพุธจนถึงวันศุกร์เป็นช่วงที่กราฟอาจจะมีความผันผวนหรือมีvolume เข้ามาในตลาด ดังนั้นผมจะมองหา trade setup ตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตามตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ มันขึ้นอยู่กับแผนใครแผนมันนะครับ ส่วนตัวผมพอใจกับแบบนี้ ส่วนตัวผมมองกราฟแบบนี้มาตลอด ดังนั้นนะครับ ทุกคนควรมี edge นะครับของใครของมันนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ละกันในส่วนของ เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ดังนั้นผมหวังว่าเราจะได้ความรู้จากตรงนี้ไม่มากก็น้อย ดังนั้นเอาไว้เจอกันนะครับ สัปดาห์หน้าหรือช่วงที่เรามีtrade setup นะครับ รอติดตามกันอีกทีหนึ่งไป อ่ะนะครับ กลับมาที่ในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย ในส่วนของ weekly recap นะครับ สรุปในส่วนของกราฟรายสัปดาห์สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเป็นในส่วนของ bearish strong move มาก ๆ เลย เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งเลยนะครับ ราคาสรุปแล้วเนี่ยเขา respect ในส่วนของ bearish weekly เอฟ วี จี นะครับ สัปดาห์ที่ก่อนหน้านี้ผมมองว่าเขาควร disrespect ในส่วนของ bearish เอฟ วี จี เพื่อที่จะ continue ในส่วนของ bullish order flow แต่สุดท้ายครับเขาไม่ได้ respect ตามที่เราวิเคราะห์ไว้ ดังนั้นนะครับเขานะครับสรุปแล้ว ยัง continue ในส่วนของ bearish order flow ทิศทางหลักของในส่วนของ weekly หรือ monthly ของเขาอยู่ ดังนั้นในส่วนของ target ที่ผมมองว่าในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย ที่มีแนวโน้มที่จะไปหาในก็คือในส่วนของ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเก้า นะครับ ที่มีแนวโน้มที่จะไปหามาก ๆ เลย ดังนั้นในส่วนตรงนี้นะครับ เราจะเรียกเขาว่าในส่วนของ sell side liquidity เพราะเป็นในส่วนของ liquidity ที่ราคาต้องการที่จะไป sweep นะฮะอ่ะ ดังนั้นนะครับ ในส่วนของ weekly เนี่ย เราได้ context ก็คือราคาค่อนข้างที่จะเคารพในส่วนของ weekly bearish เอ เอฟ วี จี และในส่วนของ target นะครับ ราคาจะมีแนวโน้มที่จะไปหา target ก็คือในส่วนของ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเก้า ดังนั้นเราไปดูในส่วนของ daily กันนะครับว่า daily เนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะไปอะไรยังไงกันบ้างนะครับอ่า daily เนี่ยก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือราคานะครับค่อนข้างที่จะ respect ในส่วนของพวก volume imbalance นะครับประมาณตรงนี้ แล้วก็ราคาก็สร้างในส่วนของ short term หรือ weak high ตรงนี้ และอะไรครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสร้างในส่วนของ bearish order block ก็บ่งบอกว่า ในส่วนของ daily สำหรับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในส่วนของ bearish order flow จริงๆ จังๆ นะครับ และราคาก็ไป take ในส่วนของอะไรครับ liquidity ตรงนี้ อืมของส่วนของ swing low นะครับ แล้วก็มาดูกันว่าตรงนี้เนี่ย มันจะมีแนวโน้มที่จะ continue ไปไหม เพราะหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการ sweep ในส่วนของ liquidity แต่เป็นการ run on liquidity เพื่อที่จะ continue ในส่วนของทิศทางนั้นเลย ดังนั้นวันจันทร์เราอาจจะเห็นเขาย่อ ดังนั้นอังคารก็อาจจะมีในส่วนของ phase manipulation เกิดขึ้น แล้วก็ toward ไปหาในส่วนของ draw on liquidity ของเรานะครับ ดังนั้น ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย ผมยังมองว่าเขายังเป็นในส่วนของ bearish นะครับ ยังเป็นในส่วนของ bearish เพราะตอนแรกผมมองเขาเป็นในส่วนของ bullish แต่สุดท้ายครับ กราฟเขาเฉลยมาเป็นแบบนั้น เราก็ต้องจำเจเป็นไปตามที่เขาบอกนะครับ เพราะคนส่วนมากมองไปทางไหน เราก็จำเป็นต้องมองไปตามคนส่วนมาก โอเคไหมครับ ดังนั้นในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย ผมมองเป็นในส่วนของ bearish order flow หรือทิศทางขาลง ดังนั้นนะครับ ในส่วนของ setup มันยังไม่เกิดขึ้น ที่เหลือครับ เราจำเป็นต้องรอประมาณกลางๆ สัปดาห์ให้เขาสร้าง setup เพราะมีโอกาสนะครับที่ในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย มันจะสร้างในส่วนของอะไรครับ bearish เอ เอฟ วี จี ในส่วนของวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับ พอสร้างได้แล้วเนี่ย เราก็จะรอวันไหนวันหนึ่งนะครับ ให้เกิดในส่วนของ phase manipulation หรือขึ้นไป retest ในส่วนของ F imbalance ตรงนี้ แล้วก็ change the state in delivery แล้วก็ continue ในส่วนของ time เขาเรียกว่าอะไรฮะ High Time Frame Order Flow หลักๆ ของเขากันนะครับ อ่ะ ที่เหลือครับ เราดู ดี เอ็กซ์ วาย เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไป confirm ในส่วนของพวกบอลกันนะครับ พวกบอลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนัยสำคัญนะครับ อ่ะ บอลนะครับ ในส่วนของ ZB นะครับ หรือระยะ สามสิบ ปี เป็นการมา sweep ในส่วนของ liquidity ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องการที่จะเห็นคือราคามีโอกาสที่จะไปหาในส่วนของ internal range liquidity เพราะเขาไปเอาในส่วนของ external range liquidity ไปที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นพวกในส่วนของ volume imbalance พวกนี้เป็นในส่วนของ internal range liquidity ชั้นยอดเลย ที่บอลมีโอกาสที่จะไปหานะครับ และดูกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่าบอลเนี่ยสามารถปิดเหนือกว่าในส่วนของ bearish เอฟ วี จี ตรงนี้ของเราได้เนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งนัยสำคัญที่ว่าบอลอาจจะเป็นในส่วนของ bullish order flow และฟังนะครับ ถ้าบอลเป็นในส่วนของ bullish order flow ดี เอ็กซ์ วาย จำเป็นต้องเป็นในส่วนของ bearish order flow เช่นเดียวกัน มันจะสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่า ดี เอ็กซ์ วาย เป็น bearish บอลเป็น bearish แบบเนี้ย อันเนี้ยเป็นในส่วนของ low condition market แล้ว แนะนำให้ออกจากตลาดดีกว่านะครับ แล้วรอให้เขาเนี่ยกลับมาโดยปกติดีกว่า ถ้าอยากชนะนะฮะอืมอ่ะไปดูในส่วนของระยะกลางนะครับ ระยะกลางก็ อืม สิ่งที่เห็นก็คืออะไรฮะ ระยะกลางเนี่ย ไม่สามารถมา take ในส่วนของ low ตรงนี้ไปได้ ดังนั้นมันเกิดในส่วนของ SMT ระหว่างกันนะครับ ดูที่นะครับ ZB สามารถทำ lower low ได้ แต่ ZN ไม่สามารถทำ lower low ได้ แต่ดันไปทำในส่วนของ higher low แทน ดังนั้นตรงนี้มันเป็นในส่วนของ phase ในส่วนของ SMT นะครับ แล้วก็ยังอยู่ในส่วนของกรอบด้วย มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่นะครับ ไปดูในส่วนของ Daily กัน Daily ก็ยังอยู่ในส่วนของ consolidation นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะรอติดตามกันอีกทีหนึ่งในส่วนของบอลระยะกลางเนาะนะครับ อ่ะ ไปดูในส่วนของบอลระยะสั้นเหมือนกันเลย บอลระยะสั้นก็เป็นในส่วนของ SMT เพราะไม่สามารถทำ lower low ได้ แต่ในส่วนของบอลระยะสั้น คือเขาค่อนข้างที่จะ respect ในส่วนของอะไรฮะ volume imbalance ตรงนี้ไปได้นะครับ ดังนั้นต้องไปดูในส่วนของ daily กันว่า daily เขามีแนวโน้มยังไงนะครับ daily ก็ sweep ในส่วนของ Weak high ตรงนี้ ดังนั้นนะครับ น่าเป็นห่วงตรงที่ว่าถ้าเขา sweep ในส่วนของ weak high เขามีโอกาสที่จะ continue ในส่วนของ bearish statement นะครับ ถ้าเขายัง continue ในส่วนของ bearish D X Y มันจำเป็นต้องขึ้นไปในส่วนของ bullish นั่นแหละฮะ คือเป็นสิ่งที่ผมยังเป็น worry อยู่ ดังนั้นมันยังไม่ confirm กัน หรือมันยังไม่สอดคล้องซึ่งกันและกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ไปดูในส่วนของ สอง คู่สุดท้ายก็คือในส่วนของอะไรฮะ E U R กับ G U G B P U S D เนาะ <coughs> G B P U S D ก็ เอ้ยสำหรับ E U R U S D นะครับ ก็เห็นไหม respect ในส่วนของ bullish weekly F V G บ่งบอกว่าในส่วนของ E U ก็ยัง continue ในส่วนของ bullish อยู่นะครับ ยังส่วน continue ในส่วนของ bullish และในส่วนของ draw on liquidity ของเขาก็คือในส่วนของ swing high ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของ strong high ด้วย ถ้าเขา run on strong high ได้เนี่ย บ่งบอกว่า E U R ยังมีโอกาสที่จะ continue ในส่วนของ bullish order flow อยู่นะครับ อ่ะ ในส่วนของ weekly ก็น่าจะมีประมาณนี้ที่เป็น context ที่ผมมองได้นะครับหนึ่งก็คือในส่วนของ target หรือ draw on liquidity ของเราสำหรับสัปดาห์หน้า แล้วก็ในส่วนของบริบทอีกอย่างหนึ่งคือเราเห็นในส่วนของ weekly F V G ที่เป็นตัว support ราคาเพื่อที่จะให้ขึ้นต่อเพื่อที่จะได้ continue ในส่วนของ bullish order flow ของเราอยู่ โอเคไหมครับ และในส่วนของ daily กันนะครับ daily ก็สิ่งที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งคือนะครับ ราคาเนี่ยมันพยายามที่จะผลักดันราคาเพื่อที่จะให้ดันไอ้ตรงเนี้ยไปให้ได้ ดังนั้นตรงนี้เป็นในส่วนของ order order block ตรงนี้นะครับ แล้วเรามีในส่วนของ order block ใหม่ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นในส่วนของ bullish order block แต่ตอนนี้ราคายังติดในส่วนของโซนสีม่วงก็คือในส่วนของ bearish order block อยู่ ดังนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าราคาสามารถปิดเหนือกว่าในส่วนของ bearish order block ของเราไปได้เนี่ย ผมมองนะว่าราคามีโอกาสที่จะ continue ในส่วนของ bullish order flow ดังนั้นนะครับ narrative ที่ผมต้องการเห็นคือราคาปิดเหนือกว่าในส่วนของ bearish order block และสร้างในส่วนของ imbalance ตรงนี้ หรือถ้าไม่สร้างก็ลงมากลับมาลงมา retest ในส่วนของ O B นะครับ หรืออาจจะเกิดในส่วนของ manipulation เกิดขึ้นแล้วก็ค่อย continue ไปในส่วนของ buy side liquidity pool หรือ target ของเรานะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ในส่วนของ E U R นะครับ ไปดูในส่วนของ G B P กันนะครับอู้ G B P เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงตรงที่ว่าเห็นไหม เป็นในส่วนของแท่งเทียนปิดบนด้วย บ่งบอกว่าเรายังมีในส่วนของแรงซื้อที่ยังสนับสนุนราคาเพื่อที่จะให้ขึ้นต่ออยู่นะครับ ก็ไปดูในส่วนของอะไรอีก narrative กัน Weekly เอฟ วี จี ก็ยังรับราคาได้อยู่ และตรงนี้ไม่ใช่เป็นการมาเอา liquidity แต่ตรงนี้เป็นการ run on liquidity เพื่อที่จะได้ไปในทิศทางตรงนั้นต่อ ดังนั้น อืม จี บี พี ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาก ๆ เลยนะครับ ผมมองเลยนะ อ่ะ ดังนั้นนะครับ เราไปดูกันว่า ในส่วนของ target นะครับ เขามีแนวโน้มที่จะไปตรงไหนมากกว่ากันนะครับ ดังนั้น target ในส่วนของ จี บี พี นะครับ next target ก็คือในส่วนของ หนึ่งสามสามหก หนึ่งสามหกสี่สามสอง และในส่วนของ rejection ตรงนี้แล้วกัน ดังนั้นนะครับ มันมีโอกาสที่จะไปหาตรงนี้มากมาก ๆ เลยนะครับ ในส่วนของ จี บี พี นะมาเป็นตรงนี้ โอเคนะครับ แต่เราต้องมาดูในส่วนของ narrative ด้วย เพราะตอนนี้เรามีแค่ในส่วนของแนวโน้มหรือทิศทางที่มันกำลังจะไปหา แต่เราไม่มีในส่วนของ narrative ดังนั้น วันจันทร์เปิดมา เป็นในส่วนของ low condition market อยู่แล้ว ดังนั้นให้เขาเนี่ยสร้างในส่วนของ เอฟ วี จี หรือ imbalance ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม pattern นะครับ แล้วก็ในส่วนของวันอังคารนะครับ ก็ในส่วนของ phase manipulation หรือลงมา retest ในส่วนของ bullish daily เอฟ วี จี นะครับ เพื่อที่จะได้ continue ในส่วนของ higher time frame order flow ดังนั้นในส่วนของ จี บี พี เนี่ย สิ่งที่ผมมองก็คือได้แค่นี้ เพราะมันยังไม่มีอะไรแบบเฉลยเราให้ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้น ดังนั้นครับ เราก็จำเป็นต้องดูในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย เป็นการยืนยันกันอีกทีหนึ่งเลยว่าถ้า ดี เอ็กซ์ วาย ยัง continue ในส่วนของ bearish order flow อยู่ ดังนั้นพวก จี ยู กับ อี ยู เนี่ย ก็จะเป็น continue ในส่วนของ bullish แบบ confirm ซึ่งกันและกันนะครับ อ่ะ ก่อนจากไปเนี่ยผมก็จะไปดูในส่วนของ อี จี ด้วยนะครับ อี จี เนี่ยก็คือในส่วนของ อี ยู อาร์ ปะทะ จี บี พี ผมทำไมผมถึงมองแบบนี้ด้วย ผมต้องการที่จะเห็นว่าระหว่าง อี ยู อาร์ กับ จี บี พี เนี่ยฝั่งไหนฝั่งฝั่งหนึ่งแข็งแรงมากกว่ากันนะครับ แต่สิ่งที่ผมได้เห็นก็คือราคาค่อนข้างที่จะเคารพในส่วนของ volume imbalance ตรงนี้นะครับ และไปดูในส่วนของ daily กันนะฮะ daily ตอนนี้เนี่ยมันยัง sweep ในส่วนของ external range liquidity อยู่นะครับ ดังนั้นมันจำเป็นต้องไปหาในส่วนของ internal liquidity ตรงนี้ เพื่อที่ได้ continue ในส่วนของ bullish ไม่ใช่ bullish bearish order flow ดังนั้นครับ ผมมองว่าว่า จี บี พี ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากกว่า อี ยู อาร์ นะครับ และถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะ buy เราจำเป็นต้องไป buy assets ที่มันแข็งแรงกว่ากัน ก็คือในส่วนของ จี บี พี นะครับ แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าระหว่าง อี ยู อาร์ และ จี บี พี เนี่ยนะครับ ฝั่งไหนที่มันจะมีความ Smooth มากกว่ากันสร้าง narrative มากกว่ากันนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นแค่นี้ก็คือ จี บี พี อ่ะน่าเล่นกว่า EUR มาก ๆ เลยสำหรับสัปดาห์หน้า เพราะ EUR มันค่อนข้างที่จะมีในส่วนของพวกบริเวณ bearish order block ที่เป็นลักษณะเป็นแนวต้านที่ต้านไม่ให้เราไปหาในส่วนของ target buy side liquidity pool ตรงนี้ แต่ จี บี พี เนี่ยโล่งเลยนะครับ โล่งเลยนะเห็นไหมดังนั้นนะครับ จี บี พี เนี่ย เหมาะกับการ long position มากกว่า EUR นะตอนนี้ แต่ก็ต้อง confirm ในส่วนของ DXY ด้วยนะครับ อ่ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Weekly Analysis สัปดาห์ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤษภา เราเข้ามาสู่ในส่วนของสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้ว ดังนั้นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมันมักจะเป็นในส่วนของ low condition week นะครับ คือมันไม่ค่อยมีอะไรให้เราเล่น มันไม่ค่อยมีอะไรให้เราแบบเคลียร์อะไรสักสักเท่าไหร่หรอก แต่ก็อย่างที่ว่าแหละ เราก็ต้องไปดูตามหน้างานนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยมันต้องอาศัยในเรื่องของ money management นะครับ และ risk management บริหารความเสี่ยงและเงินทุนทุกๆ ครั้ง เพราะบางครั้ง setup ที่เรามองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ถูกเสมอไป ดังนั้นนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ ดังนั้นเอาไว้ติดตามกันสำหรับสัปดาห์หน้า เผื่อผมเนี่ยจะมีในส่วนของการรีวิวหรือ recap กันอีกทีนึงว่า ในสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยมันเป็นยังไง สรุปแล้วมันไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้ไหม ดังนั้นเอาไว้เจอกัน และไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ